ดีค่ะ วันนี้คุณเจี๊ยบนะคะมาแบ่งปัน
ค่ะ
ประสบการณ์ในการดูแลลูกค้า
ของครอบครัวเอง
อ๋อของคุณครอบครัวนะคะ
ของครอบครัว ใช่ค่ะเป็นคุณแม่ ตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณแม่อายุเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
ค่ะจริงๆแล้วที่เราเคยแชร์มีคลิปของพี่เจได้แชร์ออกไปแล้วว่า คุณแม่มีปัญหาเรื่องของเบาหวาน
เบาหวาน
แต่คุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวานชนิดที่ถูกตัดถุงน้ำดี
อ๋อคือตัดถุงน้ำดี
ซึ่งการตัดถุงน้ำดีเนี่ยการตัดถุงน้ำดีทิ้งไปแล้วแล้วเป็นเบาหวานเนี่ยทำให้เบาหวานมันไม่สามารถทำให้ร่างกายไม่สามารถคุม
ไขมัน
อินซูลินคุมอะไรได้เลย
อินซูลินอ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องถูกฉีดอินซูลิน
ค่ะ
ทุกตลอดมา นี่ก็เป็นเวลาประมาณแปดปีแล้วค่ะ
อืม
ที่ฉีดอินซูลินวันละสองรอบ รอบละสิบประมาณสิบมิลลิกรัมประหลอด
ค่ะ
กับทานยาอีกวันละอีกมื้อละ รวมแล้วเนี่ยวันละสิบสี่เม็ด
อ๋อวันละสิบสี่เม็ด
ใช่ค่ะ นั่นคือแม่
ค่ะ
แล้วเป็นแบบนี้มาแปดปี
ค่ะ
ซึ่งเราฟังแบบนี้แล้วเราก็รู้เนาะหนึ่งเราก็ทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานสถิติของการเป็นโรคไตเสื่อม
อืม ตามอายุ
ใช่
อืม
คืออันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
อ่าอันดับหนึ่งเลยแล้วก็มีเรื่องของความดัน
ค่ะ
เป็นตัวเชื่อมอีก
อืม
ดีว่าไม่เป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
ก็เลยยังโชคดีเกาไม่มีก็เลยยังโชคดี
อ๋อ
งั้นพอระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมของคุณแม่ที่คุณแม่จะต้องดูแลตัวเองแบบนั้นใน
อืม
ตามคำแนะนำของคุณหมออะค่ะ
ค่ะ
มันทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะหยุดฉีดอินซูลินก็ไม่ได้ จะ
อืม
จะไม่กินยาก็ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้พฤติกรรมไปอย่างนั้น แต่ก็ต้องควบถูกควบคุมโดยคุณหมอตลอด
ค่ะ
คุณแม่ก็จะเป็นคนที่มีวินัยในการที่ไปรับการรักษาไปพบหมอตลอด
อ๋อ ไปพบหมอ
ใช่เขาก็จะไปพบหมอตลอด ทีนี้ตอนช่วงแรกๆเนี่ยแม่ก็จะถูกถูกให้ไปพบทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ณ ปัจจุบันนี้ให้สี่เดือนครั้ง
อ๋อสี่เดือนครั้งแสดงว่าค่าเลือดอะไรก็
ค่ะ ซึ่งเป็น ดีมาก
จะดีขึ้นอ๋อ
ใช่ คือณปัจจุบันนี้ล่าสุดที่คุณแม่ไปพบคุณหมอเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไว้จะถ่ายผลเลือดมาให้ดู
ค่ะ
ล่าสุดที่คุณแม่ไปพบคุณหมอเนี่ย ค่าไตคุณแม่เหลืออยู่ที่แปดสิบ
กินยาวันละสิบสี่เม็ด
ถูกฉีดยาวันละสองรอบ
ฉีดยาอินซูลินวันละสองรอบกินยาวันละสิบสี่เม็ดอายุเจ็ดสิบหก
ใช่ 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 น้ำตาล น้ำตาลนะคะเอ่อ
โอ
ตัว้ ตัว fasting blood อะค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเศษ
อ๋อก็คือเป็นเบาหวานอืมเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ใช่เขาเป็นเบาหวานอยู่แล้วแต่ว่าคือคุมได้อยู่ในระดับนี้
อืม
คือประเด็นคือณวันนี้เนี่ยคุณหมอไม่แตะเลย
ถือว่า
คุณหมอไม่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 ต้องมาวุ่นวายอะไรกับคุณแม่เลย
ไตแปดสิบ
คุณแม่คุณหมอบอกว่าโหคุณยายคุณยายดูแลร่างกายยังไงเนี่ย
อืม
ทำไมดูแลร่างกายตัวเองได้ดีขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่เราซึ่งซึ่งเราแอบภูมิใจ เพราะว่าเราก็อยู่กับ Gel Plus มาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
คือเจี๊ยบอะพี่เจี๊ยบจะเน้นในเรื่องของการป้องกันเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ให้คุณแม่ได้ทานสามชนิดเนี้ย
ค่ะ
คือทานเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานของร่างกายทานเพื่อป้องกันไตไม่ให้เสื่อม
อื ม
ทานเพื่อไม่ให้หัวใจเขาแย่ไปเนื่องจากโรคเบาหวาน
ค่ะ อืม
ทานเพื่อไม่ให้ไตเขาเสื่อมจากการที่กินยาเยอะๆ
กินยาเยอะมาก
ใช่ แล้วที่สำคัญคืออายุ เจ็ดสิบหก อ่ะ คือต้องบอกว่าแม่เนี่ยคือกระดูกทรุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติเนาะคนอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบหก ก็ก็
อืม
แต่แม่ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลยอ่ะ
อ๋อคือยังใช้ชีวิตไปตลาดไปทำสวนเห็นไปทำสวนแข็งแรง
ใช่ แข็งแรงมาก ใช่ทำสวนแข็งแรงเดินรอบบ้าน คือทุกวันนี้ก็ทำสวนเองถากหญ้าเองอะไรเอง นี่คือความแข็งแรง
คือแบบเป็นคนป่วยที่ไม่ใช่เป็นคนป่วยเป็นคนสูงอายุที่ใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต้องให้เออไม่ต้องให้ใครมาไม่ต้องเป็นภาระใครนะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นโรคบางทีทรุดไปเนี่ยต้องมีลูกมีหลานมานั่งดูแลอีก
ใช่ทั้งทั้งที่มีโรค ใช่ ใช่ นั่งดูแลนี่ไม่ต้องเลยไม่เป็นภาระใครทำบางบางวันไม่มีลูกหลานไม่มีออกไปธุระหมดแม่ต้องดูแลทำกับข้าวกับปลากินเองไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นภาระใครเลย
ไม่ต้องเลย อืม เออคือเราก็ไม่ห่วงด้วย
นี่คือสิ่งที่ชอบชอบมากเลย
อ๋อแล้วคือให้ทานให้ทานสามสี
พี่เจี๊ยบอยากจะมาบอกว่านี่ให้ทานสามสีเนี่ยวันละหนึ่งซอง
อ๋อก็คือ
อย่างละหนึ่งซอง
ตัวนี้ก็คือเป็นเสริมวิตามิน
ใช่ค่ะ วิตามินนี่คือตัวนี้เสริมดีมากเลย
เสริม
ตัวนี้ที่เป็นตัวคุมน้ำตาลได้ดี
ค่ะ อ่า
เป็นตัวที่คุมน้ำตาลได้ดี
น้ำตาลนิ่งอืม
น้ำตาลจะนิ่งมากเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือแม่ไม่เคยบ่นว่ากระดูกโอยนั่งก็โอยนอนก็โอยไม่มี
ชา อ๋อ แล้วส่วนมากคนเบาหวานก็จะมีเรื่องชาปลายมือปลายเท้าอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
ใช่ไม่มี เท้าดำไม่มี
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเลือดมันหนืดเนาะมันไปไม่ถึงตามปลายมือปลายเท้า
ใช่ ใช่ ปวดหัวไม่มี ตื่นมาเธอก็แข็งแรง
อ๋อก็คือเป็นสามสามสีหลัก
สดชื่นได้ทุกวัน ใช่
นะคะที่ทานอยู่
ใช่
คือกินยาวันละสิบสี่เม็ดโดยปกติเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่า
ไม่มีทาง
น่าจะเหลือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ให้เต็มที่ ถูกให้เต็มที่อ่ะสามปีต่อเนื่องนี่ต่อเนื่องมาแปดปีแล้ว
สามปี เป็นคนมีวินัยมากนะคะไปรับยา
มาก ใช่ ไปรับยาคุณหมอตลอด คุณหมอก็ชมตลอดคุณยาย
แล้วทานทานสิบสี่เม็ด
ใช่
ตลอดเหมือนกัน
ตลอด
ไม่ลืมไม่อะไรเลย
ไม่ลืมไม่อะไร ไม่เคยลืมแม่เป็นคนมีวินัยมาก
โอ
แม่นี่ต้องบอกไม่มีวินัยมากมากเล้ยเช้านี่ต้องตรวจ
แล้วส่วนมาก
เช้านี่คือซื้อเจาะน้ำตาล
เจาะอ๋อ
ซื้อเครื่องเจาะน้ำตาลไปให้เขา
แล้วก็คือต้องดูว่า
เขาก็ต้องเจาะดูตลอด เออ ไม่เป็นอะไรเออน้ำตาลแม่ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย ไปก็น้ำตาลอยู่น้ำตาลร้อยสามสิบสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานถือว่าปกตินะคะ
อ๋อ อื
เพราะว่าน้ำตาลของคนที่เป็นโรคเบาหวานนี่คุณหมอให้ถึงร้อยหกสิบนะคะ
มเออบางคนอาจจะไม่ อืมก็คือมันมีช่วงไม่เหมือนกัน
แต่คุณแม่ร้อยสามสิบบางทีก็ต่ำลงมากว่านั้น เหลืออยู่แค่ร้อยสามมีอยู่รอบนึงเหลือร้อยสามเราก็ดีใจนะคะก็นี่คือสิ่งที่เราบอกอยากจะบอกต่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราเน้นในถ้าเราเน้นแล้วเราเข้าใจในเรื่องของการป้องกัน
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่าเจลดีที่สุดค่ะ
อ่าคือช่วยดูแลในเชิงลึกในเรื่องของสารอาหารที่ดีๆกับร่างกายนะคะสุดยอดมากๆค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจี๊ยบ
ใช่ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ